ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 25 ได้ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน ร่วมศึกษาดูงานทัศนศึกษานอกห้องเรียนนะคะ รวมทั้งเยี่ยมชมศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรค่ะ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลา โรงเรียนบ้านหาดทรายรี และโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวในพื้นที่จังหวัดชุมพรได้เดินทางไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ และเยี่ยมชมศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 25 ค่ายเขตอุดมศักดิ์ ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้กับน้องๆเด็กนักเรียน ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ นอกห้องเรียน และเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ รวมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ที่โรงเรียน เพื่อไปพัฒนาต่อยอดการศึกษาของน้องๆนักเรียนต่อไป โดยมีน้องๆเด็กนักเรียนและคณะครูค่ะเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 220 คน สำหรับศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 25 มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัว ตลอดถึงผู้ที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ โดยการนำเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ควบคู่กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคงทางอาหารแก่ครอบครัวและประชาชน